มาแล้วเขาเกมมาแล้วสะใจบูเบบี้ ได้เล่นเกมแล้ววู้อย่าให้กูรู้นะออกจากคุกมาเกคุณมาละน้องชาย พี่ชายมาแล้วเนาะเจอกัน เจอกันน้อง ขั้นเทพช่วยกีกี้ด้วยขั้นเทพช่วยกีกี้ด้วย
ท็อปเซิร์ฟจะเซ็ตหยอกกีกี้
อยากไอดีเทพไม่ต้องกลัวใครเติมเงินกับขั้นเทพเติมราคาถูกกว่าท้องตลาดแถมเติมปุ๊บเงินเข้าทันทีการันตีจากราชากีกี้
ขั้นเทพช่วยกีกี้ขั้นเทพช่วยผู้ประสบภัย
ขออนุญาตแจ้งข่าวเราจะไปเล่นกันยาวๆในเซิร์ฟเวอร์620เสาร์นี้นะเจอกันนะน้องชายและแล้วก็ได้เวลาออกจากคุกมาเกน้องๆครับน้องชายพี่โดนแบนไป1สัปดาห์ไม่คิดว่าจะได้กลับมาเล่นเกมนี้อีกแล้วครับไม่คิดว่าจะได้ stream เกมแต่ก็ครบกำหนด1สัปดาห์ของการแบนช่องพี่ก็กลับมาแล้วนะฮะบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่โดนแบนช่องบางคนยังมีการทักมาพี่ครับไม่เห็นอัพคลิป619แล้วครับพี่เห็นบอกว่าจะไปเล่น619ด้วยกันโดนแบนน้องใช่แต่นี่กลับมาแล้วแล้วก็พร้อมเฉิดฉายครับมาโปรโมทเลยนะเซิร์ฟเวอร์620ให้เป็นเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายของเรารู้เรื่องหายหน้าหายตาไป1สัปดาห์ทั้งที่ไม่อยากหายหน้าไปไหนเลยนะก็อยู่หน้าจอคอมนี่แหละแต่มันแค่ stream เกมมันไลฟ์สดไม่ได้นอนอยู่ตรงเนี้ยฮะหน้าคอมตรงเนี้ยแค่มันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้พี่ออกจากคุกมาแล้วมาหาน้องชายแล้ว <laughs> แล้วเราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์619นะครับซึ่ง619ที่ไม่เล่นเนี่ยเพราะว่าพี่ไม่สามารถทำคลิปได้ไม่สามารถ stream ได้มันก็จะไม่สนุกไม่ได้อรรถรสก็เลยบอกน้องหลายๆคนว่าเราจะย้ายไปยาวๆในเซิร์ฟเวอร์620ให้คอมเมนต์กันหน่อยว่าเซิร์ฟเวอร์620ครับน้องช่วยบอกต่อกันด้วยอยากให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คนเล่นเยอะมากๆครับจะเปิดเสาร์นี้แล้วนะและก็เหมือนจะมีทัตสึมากิร่าง2ด้วยนะถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวเอาทำคลิปมาบอกตารางอีกทีนึงแล้วกันไหนไหน where where is where where กิกี้ผู้นี้กลับมาแล้วนะครับช่วยกันเปิดการมองเห็นหน่อยกันแล้วกันเรารู้เลยว่าเราไม่ได้อัพคลิปนานโดนปิดการมองเห็นกดไลค์คอมเมนต์กันได้นะครับก็สาเหตุของการโดนแบนเล่าสักนิดนึงนะฮะหาสาเหตุไม่ได้พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ผิดอะไรเนี่ยเฮ้ยฉันผิดตรงไหนแล้วท่านพี่ หัดเดิมแล้วพี่ไม่อยากแบนเจ้าเลยขอโทษไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไรครับความจริง YouTube ควรจะบอกเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายๆว่าช่องนี้ผิดกฎอะไรไม่ใช่ว่าช่องคุณผิดกฎนโยบายของ YouTube แล้วก็พอเรากดไปดูปั๊บให้แม่งอ่านกฎกว่า100ข้อและใน100ข้อนั้นกูผิดข้ออะไรก็ไม่บอกจะได้ปรับปรุงแก้ไขจนบัดนี้ยังไม่รู้เลยฮะอุทธรณ์ไปมันก็บอกว่าคุณน่ะผิดจริงเอ้า ผิดข้อไหนครับเราก็เลยป้องกันทุกวิถีทางตอนนี้พี่จะไม่แปะลิงก์อะไรก็ตามในช่องแล้วนะคุยกับขั้นเทพอะไรก็เรียบร้อยแล้วลิงก์จะไม่แปะนะครับเอาเป็นว่าใครเติมขั้นเทพก็เข้า Google ไปแล้วก็พิมพ์ว่าขั้นเทพมันก็โอเคแล้วนะกลัวนะตอนนี้กลัวจัดน้องชายไม่กล้าอัพแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์620ที่จะเล่นเนี่ยก็เติมขั้นเทพอยู่ดีครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์619นะที่ตั้งชื่อว่ากีกี้ชวนไป620ก็โหมโรงตั้งแต่วันแรกที่เราเล่น619เลยวันเสาร์ที่ผ่านมาครับอยู่ในอันดับที่ 1,263 What วันแรกอามาเรียมเล่นจบที่9ทำไมวันนี้ผ่านไป4วันอยู่อันดับ 1,000 กว่านะราชากับข้าวอันนี้ไม่มีชื่อตั้งเลย ไม่มีชื่ออะไรจะตั้งเลยเหรอราชากับข้าว Where where is where where นะไหนๆต้อนรับการกลับมาทั้งทีนะครับก็เดี๋ยวจะโปรโมทการไปเล่น620แล้วเราจะมาละลายคุณทรัพย์ละลายตั๋วในเซิร์ฟเวอร์619ด้วยบอกเลยว่าคิดถึงน้องๆมากๆดีใจที่ได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งและสัญญาว่ายี่ผู้นี้จะไม่ทำอะไรผิดพลาดอีกแล้ว ไม่อยากโดนแบนอีกแล้วโดนติดคุกไป7วันตอนนี้ออกจากคุกมาแล้วน้องชายแต่ออกจากคุกไม่ต้องมาในตู้ตั๋วแดงตู้ตั๋วเหลืองของราชานะครับได้เวลาอัพคลิปแล้วไม่มีอะไรได้ไปกว่า7วันน่ะคือไลฟ์สดไม่ได้ทำคลิปไม่ได้แถมโดนเป็ดเมินอีกเป็ดแม่งไม่จ้างงานครับของานเป็ดทำนะฮะนอกจากนี้บริษัทรับเล่นเกมพี่กลับมาแล้วครับสำหรับใครที่ไม่ว่างเล่นเกมวันพั้นแมนนะครับแล้วก็อยากจะฝากพี่กับทีมงานเล่นเนี่ยก็สามารถฝากได้เป็นรายวันนะวันละ40บาทนะครับตามทุกอย่างก็สามารถทักมาได้ที่ Facebook ของอามาเลียตอนนี้รับจ้างเล่นเปิดกลับมาอีกครั้งแล้วนะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคืออยากให้ไปเล่นจริง620เพราะว่าพี่กะลงยาวๆอยู่แล้วแล้วก็ใน620จะมีคอนเทนต์มากมายเช่นคอนเทนต์ที่จะแจกพระคัมภีร์ให้กับคน3คนนะครับที่อยู่ในระดับ 1-30 คือวันที่8ของเซิร์ฟเวอร์เปิด เราจะสุ่มเลยอันดับที่ 1-30 ว่าเป็นใครบ้างแล้วก็จะแจกพระคัมภีร์3เล่มครับนะฮะนี่เป็นกิจกรรมบางส่วนที่จะเกิดขึ้นในเซิร์ฟเวอร์620ครับแล้วก็จะพยายามทำให้มันสนุกเนาะมีกิจกรรมต่างๆเล่นกันแล้วก็พูดคุยกันในกลุ่มแชทยังขอเข้าได้อยู่ครับเข้าที่ Facebook ของอามาเรียครับทักไปหาอามาเรียได้เลยนะตอนนี้เราเปิดกันตั๋วเหลืองของเซิร์ฟเวอร์619เกลือก็เกลือไปที่น้องเพราะฉันจะไปยาวที่620นะน้องบอกสภาพบอกจะเล่น619โอ้โหเหลือจะเชื่อใครจะไปเล่นวะคนดูศูนย์นะ ของลาเชนนะช่องโดนแบนเหมือนกันอัพคลิปไปคนดู 2,000 พี่คนดู100เหลือจะเชื่อ บางคนก็บอกแบบนี้นะพี่ครับพี่ครับพี่ก็เล่นไปเลยนะไม่ขี้เกียจรอแล้ว600พี่เล่น619เดี๋ยวพี่โอ้โหไลฟ์สดนะพี่ทำช่องรองมานะไลฟ์สดคนดู8คนน้องเหลือจะเชื่อนะคนดูน้อยพอทน donate น้อยพอเลยน้องลงไลฟ์ดิอยู่ทำเพื่อ มาแล้วฮะแต่นี้เรากลับมาแล้วช่องหลัก ช่องหลักเนี่ยหวังว่ายอดจะดี ยอดคงไม่โดนแอบเหมือนช่องรองนะ มาตู้เพิ่ม rate ครับตู้เพิ่ม rate เนี่ย พี่ว่าพี่จะเอาวัคซีนว่ะ ตอนนี้วัคซีนแมนมาเพิ่ม rate ในตู้ตั๋วแดงนะดูซิว่า619เราจะได้ไหมถ้าได้มาเนี่ยน่าจะขายดีได้อยู่ครับมาลุ้นกันที่ตั๋วแดง60ใบไม่เอาออกจากคุกนะเพราะกีกี้ออกจากคุกมาก็พอแล้วใส่ตมะเห็นอุกกาบาตดังนั้นก็ขอชาร์จพลังมีกระตุกจิตกระชากใจใครคิดถึงกีกี้กดหัวใจกดคอมเมนต์ว่าคิดถึงหน่อยครับแล้วก็ใครไป620ก็พิมพ์บอกมาฮะเป็นสีม่วงแฝดอย่างนั้นสินะในตู้ตั๋วแดงควรออกกำลังเสริมหรือว่ามาโดนแพ้ชนะกันเลยใครวะ แม็กใส่ฟ้า ตัวใหม่เนี่ย ยังไม่ได้ก่อนนะ ได้มาเป็นบีดคิงโอ้โห10ใบแห่งความเกลือ7วันแห่งความทุกข์ทรมานนี่ออกจากคุกมายังต้องทรมานกับการสุ่มตั๋วอีกเหรอวะ น้องชายขอตั๋วดีๆมาหน่อยเร็วทดสอบดวงก่อนที่เราจะไป620มาเป็นสีม่วง ออกกันอย่างต่อเนื่อง เล่นยาวๆนะครับความจริงอ่ะก็จะเล่น619ยาวๆแหละแต่มันโดนแบนก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาร์นี้เจอกัน620ฝากบอกต่อกันด้วยนะก่อนหน้านี้ต้องขอบคุณทั้งบาร์ ZX นะครับขอบคุณทั้งลิลินนะขอบคุณทั้งเต๋าเชที่ช่วยประชาสัมพันธ์บอกต่อนะครับว่าช่องพี่เนี่ยโดนแบนนะแล้วก็จะไป620ขอบคุณรอนด้วยนะที่เข้ามาดูในไลฟ์สดด้วยนะ4ช่องนี้ที่มาช่วยเหลือเราระหว่างเราลำบากตอนนั้นโอ้บอกเลยว่าท้อจนเกือบแบบว่ากลัวมันไม่ปลดอ่ะบางคนยังบอกว่า7วันพี่โดนปลดแล้วเดี๋ยวไม่มีโอกาสแบนต่ออีกแต่พี่ลบทุกอย่างออกช่องหมดแล้วทุกอย่างที่เป็นลิงก์ลบหมดแล้วครับ ไม่กลัวแล้วตอนนี้ส่วนจะ ขั้นเทพจะสปอนต่อหรือไม่นะครับเป็นสิทธิ์ของขั้นเทพครับแต่พี่ก็จะโปรโมทให้ขั้นเทพผ่านวิธีที่พี่ทำได้ก็แล้วกันนะเอาเป็นว่าตอนนี้พี่ไม่สามารถแปะลิงก์ขั้นเทพได้แล้วใครอยากให้ขั้นเทพมาโปรโมทช่องพี่นะคอมเมนต์หน่อยแล้วกันครับ คอมเมนต์ว่า ขั้นเทพสปอนกีกี้หน่อยแล้วกันนะคอมเมนต์เยอะๆเลยขั้นเทพสปอนกีกี้หน่อยฮะอ่ะมาดูกันว่าพลังของคนในช่องเราจะสามารถให้กีกี้หลุดพ้นไหมมันไม่มาเลยเนี่ย SSR อยู่ไหนเนาะ โอ้โห ไม่มาเลยเหลือจะเชื่อ นี่ตั๋วแดง60ใบนะนี่ใบที่60นะครับใส่นะว่าบอกว่าสีทองอล่างช่างมันจะไม่ออกเลยลือหมันเคี้ยวทั้งเกมทั้ง YouTube เลยว่ะตอนนี้ไม่มีอะไรเลยว่ะโอ้โหไซบอกกอริลา เหลือจะเชื่อฮะ เดี๋ยวไปดูที่เราปลด quest ป่ะ เฮ้ยแดงดองไว้ทำไมมันเละขนาดนี้ ได้ม่วงมาอีกม่วงมี20ใบแล้วหรือพรุ่งนี้ทำคลิปสุ่มตั๋วม่วงเยอะๆเลยดูซิว่าจะได้ตัวดีๆมาแบกทีมไหม อ๋อ เปิดไป150แล้ว เรามีตั๋วแดงอีก10ครับควรจะออกแล้วไหมอ่ะนี่คือวัคซีนแมนโบไม่มาเลยเหรอ60ใบแล้วใบที่70ของตั๋วแดงในตู้ของวัคซีนแมนโบไม่ละลู่เหลืองออกมาสีทองอลังชางออกมาเป็นม่วงจ๋า ตู้เกลือชัดเลยน้องไปสุ่มตู้ธรรมดาโหเกลือเละเทะ ได้ตัวแบบนี้ เหลือจะเชื่อตัวนี้แม่งไม่มีทาง70ใบไม่ออก โอ้โหพี่ปวดหัวยับเลย ปวดหัวกับ YouTube ยังปวดหัวกับ GM เกมนี้เหรอเนี่ยออกจากคุกมาแทนที่จะให้อะไรดีๆเกลือเละเทะเหมือนเดิมโอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียจะพูด จะทำช่วงสนทนาท้ายคลิปครับโดยหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้ามาพูดคุยกันนะปรากฏว่าคลิปก่อนหน้าไม่มีโดนแบนไปเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็เท่านี้นะคิดถึงน้องเด้อเจอกันพรุ่งนี้